นะครับ ไม่มีอะไรบรรลุอะไรนะครับไม่มีอะไรถึงอะไร ไม่มีอะไรแจ้งอะไร ไม่มีอะไรที่จะต้องสิ้นสงสัย ไม่มีอะไรที่จะต้อง จบ นะครับไม่มีอะไรจะต้องทำที่สุดแห่งทุกข์ ไม่มีอะไรที่จะต้อง ไป สงสัยนะครับเพราะมันไม่อยู่แล้ว เพราะธรรมที่เป็นโลกิยะก็ยึดไม่ได้ที่เป็นโลกุตระก็ยึดไม่ได้ทั้งสังขารและวิสังขาร ทั้งธาตุและอมตะธาตุทั้งธรรมและอมตะธรรม เพราะว่าไม่มีอะไรยึดอะไร ครับไม่มีอะไรยึดอะไรไม่มีอะไรปล่อยอะไรนะครับไม่มีอะไรถึงอะไร ไม่มีอะไรบรรลุอะไรไม่มีอะไรแจ้งอะไรนะครับไม่มีอะไรบรรลุอะไร มันก็จะเป็นเช่นนั้นตลอดอยู่แล้วนะครับนั่นแหละจึงไม่มีนิพพานมาเป็นเราของเรา ไม่มีโลกมาเป็นเราของเรานะครับไม่มีเราผู้หลุดพ้นไม่มีเราผู้ ที่ติดข้องอีกต่อไปนะครับไม่มีอะไรบรรลุอะไรนะครับ ไม่มีอะไรถึงอะไรไม่มีอะไรแจ้งอะไรมันจะเป็นเช่นนั้นตลอด เพราะทุกอย่างเนี่ยมัน ไม่อยู่แล้วทุกสภาวะและก็ไร้สภาวะ ฉะนั้นการที่ว่าไม่มีอะไรบรรลุอะไรเนี่ยมันเป็นความจบ จริงนะครับ มันไม่ต้องคอย รักษามรรครักษาผลรักษานิพพาน มันไม่ต้องคอยทำอยู่ในใจ นะครับไม่ต้องคอยเข้าใจอยู่ว่า เป็นเรา เป็นของเราหรือตัวของเราหรือว่า ถึงบรรลุแจ้งในความเป็นธรรม นะครับมันก็เลยทิ้งได้หมดเลยสละได้หมดนะปลงได้หมด แล้วไปได้หมดจบเพื่อจบการทำตัวทำใจ ทำอยู่ในใจหรือว่าสัญญาอยู่หรือว่าเจตนาอยู่หรือภาษาอยู่หรือมนสิการอยู่ทุกอย่างไม่ต้องนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วมันผัสสะความว่างสัญญาความว่างสังขารความว่างวิญญาณความว่างเจตนาความว่างไม่จบ ไม่มีอะไรยึดอะไรนะครับไม่มีอะไรถึงอะไรไม่มีอะไรบรรลุอะไรนะครับมันก็เลยเคลียร์ธรรมเคลียร์โลก นะครับไม่ต้องเครียดไม่ต้องแค้นไม่ต้อง กักเก็บนะครับไม่ต้องเก็บกด ไม่มีอะไรถึงอะไรไม่มีอะไรบรรลุอะไร ไม่มีอะไรแจ้งอะไรแล้วก็มันก็ไม่ต้อง แลอยู่ก็ไม่อยู่แล้วไปเลยก็จบแล้วจบไป ถึงแล้วถึงไปจบแล้วจบไปเคลียร์แล้วเคลียร์ไป ไม่ต้องคอยอะไรกับอะไรอยู่ก็ไม่อยู่แล้ว ก็ถึงที่สุด ของความว่างของความไม่ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่น ในสภาวะธรรมที่เป็นโลกิยธรรม เป็นโลกุตตรธรรมนะ ก็เป็นสักว่าธรรม นะสักว่าธาตุสักว่าธรรม สักว่ากายสักว่าเวทนาจิตนะสักว่าไปหมดแต่ทุกสิ่ง นะครับมันก็ ไม่มีอะไรเป็นอะไรนะครับ ก็เป็นเพียงสักแต่ว่าสักแต่ว่ากายสักแต่ว่าจิต สักแต่ว่าธรรมสักแต่ว่าไปสักทุกสิ่ง สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าทราบใช้ชีวิตแบบนั้นนะครับใช้ชีวิตเพียงสักแต่ว่า รู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าทราบสักแต่ว่าเข้าใจ สักว่าคิดสักว่าพูดสักว่าทำ สักว่ารูปสักว่าเสียงสักว่ากลิ่นสักว่ารสสักว่าสัมผัสสักว่าธรรมารมณ์ นะครับสักว่าตาสักว่าหูสักว่าจมูกสักว่าลิ้นสักว่ากายสักว่าใจ สักว่ารูปสักว่าเวทนาสักว่าสัญญาสักว่าสังขารสักว่าวิญญาณเรียกว่าสักว่าธาตุ ตามธรรมชาติแค่นั้นนะครับสักว่า ไม่มีอะไรต้องถึงอะไรบรรลุอะไรแจ้งอะไร มีแต่ธรรมชาติที่หลงเหลืออยู่ที่เป็นเพียงสักแต่ว่า สักแต่ว่า ธรรมะธรรมดาธรรมชาติก็สักแต่ว่า สักแต่ว่าขณะหนึ่งขณะหนึ่งเวลาหนึ่งเวลาหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งแค่นั้น ไม่มีตัวตนว่างจากตัวตน นะครับมันเกิดดับมันเปลี่ยนแปลง มันเป็นเช่นนั้นอยู่เสมอ นะสักแต่ว่า แค่นั้นเอง เช่นนั้นเองอย่างนั้นเองตถาตานะครับสักแต่ว่าตถาตาสักแต่ว่าเช่นนั้นเอง มันก็เป็นธรรมดาโลกจะเป็นอย่างที่โลกมันจะเป็นธรรมดาธรรมก็เป็นอย่างที่ธรรมดาธรรมจะเป็น ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไป อะไรกับอะไร นะครับก็สักแต่ว่า รู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าเข้าใจสักแต่ว่านึกคิดสักแต่ว่าเคลื่อนไหว สักแต่ว่าเป็นไปต่างๆนั้นนะ สักแต่ว่าอยู่เสมอ สักแต่ว่าสักแต่ว่าแค่นั้นเองแค่นั้นเองธรรมดา ไม่มีอะไรน่าเอาน่ามีน่าเป็นนะครับเป็นเพียงสักแต่ว่าผ่านมาผ่านไปเกิดดับ ชั่วครั้งชั่วคราว สักแต่ว่านะครับสักแต่ว่าไม่ว่าจะทำอยู่ในใจ ทำอยู่ในรถในบ้านในวังในเมืองในโลก ในธรรม สักแต่ว่าทำนะสักแต่ว่าพูดสักแต่ว่าคิด สักแต่ว่าเพียรระลึกตั้งใจสักว่าทำงานก็สักแต่ว่าไปซะทุกสิ่ง เรียกว่าสักแต่ว่ามรรคนั่นเอง นะมรรคสักแต่ว่ามรรค สักแต่ว่า มันไม่ต้องไป หุนหันพลันแล่นนะครับโลกจะ ราคะปฏิฆะจะยินดีจะละจะสุขจะทุกข์จะยึดจะอยากก็สักว่า นะครับไม่มีอะไรจะต้องไปจำกัดอะไร ไม่มีอะไรจะต้องไปต่อสู้ดิ้นรน ยึดอยากแบ่งแยกหรือว่าเทียบเคียงนะครับทุกอย่างมันก็สักว่าไปหมด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็สักแต่ว่าทั้งนั้นรับรู้อะไรก็สักแต่ว่าทราบอะไรก็สักแต่ว่า นะครับมันเป็นเช่นนั้นอยู่เสมอ ถึงเราจะไปฝืนไปพยายามยึดอยากยังไงมันก็ยึดไม่ได้ นะครับมันก็ ไปทุกข์เปล่าๆเสียเวลาเปล่าสักแต่ว่าไปเลยมันจบ มันจบ สักแต่ว่ามันก็จบ จบให้กับทุกสัมผัส ทุกการรับรู้รับทราบทุกแสงสีเสียง สักว่ามันก็ไม่ยึดไม่มีอะไรยึดอะไร นะครับทั้งโลกก็เป็นสักว่าโลกธรรมก็เป็นสักว่าธรรม ชีวิตก็เป็นสักว่าชีวิตนะครับสักว่าสักว่าอยู่เช่นนั้นเอง นะสักแต่ว่า รู้สักแต่ว่าเห็นก็จบ นับจบให้กับโลกียธรรมและโลกุตตรธรรม แต่มรรคผลนิพพานมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งก็โลกธรรมแปดก็สักแต่ว่ามีลาภไม่มีลาภมียศไม่มียศสุขทุกข์สรรเสริญนินทาก็สักแต่ว่าโลกก็เป็นเช่นนี้ธรรมก็เป็นเช่นนั้นก็สักแต่ว่านะครับไม่มีอะไรยึดอะไร ไม่มีอะไรต้องถึงอะไรอีกไม่มีอะไรต้องบรรลุอะไรแจ้งอะไร ต้องเอาต้องได้ต้องมีต้องเป็นไม่ต้องนะครับทุกอย่างสักแต่ว่าแค่นั้นเองเช่นนั้นเองอยู่เสมอ นะครับกับการศึกษาประพฤติปฏิบัติเผยแพร่ธรรมดำรงธรรมก็สักแต่ว่า แค่ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วขณะแค่พอให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจ แล้วแล้วไปหมดทุกอย่างนะครับสักแต่ว่า สักแต่ว่ากับทุกสถานะทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นวรรณะ สักแต่ว่า นะครับมันไม่มีอะไรตรงอะไรไม่มีอะไร เปลี่ยนอะไรไม่มีอะไรยึดอะไรทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเองนะครับสักแต่ว่า อยู่เสมอ สักแต่ว่าลมหายใจเข้าออกก็สักแต่ว่าชีวิตความรู้สึกนึกคิดก็สักแต่ว่าการเคลื่อนไหวไปมาเป็นอยู่ก็สักแต่ว่า จะ ดำรงชีวิตอยู่ นะครับจะอุปโภคบริโภคปัจจัยสี่ก็สักแต่ว่า ทุกอย่างเป็นเพียงสักแต่ว่าไม่มีอะไรให้ยึดอะไรไม่มีอะไรต้องห่วงอะไรไม่มีอะไรต้องกังวลอะไร มันเป็นธรรมะธรรมชาติธรรมดานะครับจะเป็นจะตายจะเกิดจะอยู่คราวเดียวทุกคราว เป็นระยะระยะก็สักแต่ว่า นะครับสักแต่ว่า นั่นคือความจริงที่มีอยู่ เหนือโลกเหนือธรรมทั้งสองมุมสองเหลี่ยมสองด้าน ไม่ว่าโลกียธรรมโลกุตตรธรรมก็สักแต่ว่า ไม่มีตัวตนไม่มีอะไรให้ยึดอะไร นะครับไม่มีอะไรให้ต้องติดข้องหรือว่าไม่มีอะไรต้องหลุดต้องพ้นอีก นะครับไม่มีอะไรต้องถึงไม่ถึงบรรลุไม่บรรลุแจ้งไม่แจ้ง นะครับไม่ต้องนะครับสักแต่ว่าทั้งนั้นทุกเรื่องราว นะครับทั้งความเป็นปุถุชนก็สักแต่ว่าความเป็นอริยะก็สักแต่ว่า จะเป็นอะไรจะมีไม่มีจะได้ไม่ได้จะเสียเจริญและเสื่อมเกิดดับ สักแต่ว่า สักแต่ว่าไปเรื่อยๆ นะครับมันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว ไม่ใช่เราเขาของเราของเขาเป็นเราเป็นเขามันสักแต่ว่าสิ่งสมมุติสิ่งปรุงแต่ง สิ่งที่เป็นธรรมดาเป็นธรรมะ ที่เป็นโลกียะบ้างโลกุตระบ้างก็สักแต่ว่าไว้ก่อนนะครับเพื่อความ ไม่ปลอด นะไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาสักแต่ว่าไว้ก่อนเพื่อความ ปลอดภัยไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาทุกอย่างจะได้แค่นั้นเองเช่นนั้นเองอย่างนั้นเอง มันไม่ต้องเพื่อความมีความเป็น นะเพื่อความดีเด่นดังมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสำเร็จสมหวังอะไรสักแต่ว่าไปถึงจะไปถึงไหนแล้ว นะมีทุกวันนี้ทุกวันไหนก็สักแต่ว่าหมด นะครับจะอะไรอย่างไรก็สักแต่ว่าหมด นะทำสมมุติโลกสมมุติ ทำสัจจะโลกสัจจะก็สักแต่ว่าหมดนะครับความฝันความจริงก็สักแต่ว่า เช่นนั้นเอง สักแต่ว่าสักแต่ว่า ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับสักแต่ว่า สักแต่ว่าอยู่เสมอ สักแต่ว่า สักแต่ว่าสักแต่ว่าดีๆนะครับสักแต่ว่า เมื่อสักแต่ว่าแล้วมันไม่เหนื่อย นะไม่เหนื่อยเพราะที่เราเหนื่อยเรา ทุกข์เรายากเราลำบากอยู่เพราะมันไม่สักแต่ว่านี่แหละถ้าสักแต่ว่าแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปทุกขณะ นะทุกมโนนะทุกมโนธาตุมโนธรรมมโนสังขารมโนวิญญาณมโนปัสสะมโนสัญญาเจตนา ก็สักแต่ว่าสักแต่ว่ายึดไม่ได้ไม่มีอะไรให้ยึดอะไรนะมันเป็นเช่นนั้นเอง สักแต่ว่านะครับ ทุกท่านทุกคนสักแต่ว่า